ฮัลโหล สวัสดีจ้า มื้อนี้หนูสิพามาเที่ยวสวนทิวลิปเด้อจ้ะเพิ่นน่ะ สวนดอกทิวลิปจ้ะ
We have knife.
มีมีดพร้อมจ้ะ มีดมาตัดดอกไม้จ้ะ ตัดดอกทิวลิปจ้ะ
Let's go.
Let's go. ไป สิพาเขาไปในสวนจ้ะบัดนี้ สวนทิวลิป
What color you want have?
We look.
Have yellow, have red.
เบิ่งในจ้ะงามเนาะคุณน่ะ คุณน่ะ สีนี่ สีนี่เด่นคักจ้ะ สีแดง คุณน่ะ นั่นมีภาพเบิ่ง ตัดเอาได้เด้อจ้ะ ตัดแล้วไปจ่ายเงิน เดี๋ยวหนูสิพาเบิ่ง เดี๋ยวหนู สีนี่งามเนาะจ้ะ สีม่วง สีม่วงผสมสีขาว สีเหลืองมีแต่ดอกอ้วนๆนี่จ้ะละเบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะ สีเหลืองมีแต่ดอกอ้วนๆ คันมันตูมคักๆก็บ่รู้จักที่จะว่าเป็นสีใด ต้องให้มันโผล่จักหน่อยก่อน เลือกบ่ถืกได้จ้ะ สิเอาสีใด พุ่นน่ะ ไปเบิ่งแหน่ นี่สิพาเบิ่ง ก็มีคนอยู่จ้ะ คนก็มีแน่อยู่ ติดถนนรถ ติดถนนนะจ๊ะเด้อ อยู่โคโลนจ้ะ สวนดอกทิวลิปอยู่โคโลน แล้วเบิ่งพระเอกหนูตัดดอกไม้นะเพิ่นจ้ะ <laughs> พระเอกตัดดอกไม้ ไปหาเอาสีแดงปะจ๊ะปะ คันเลี้ยวมา ทางนี้ก็งามงามคันขวามาทางนี้ เลี้ยวไปทางพุ่นผัดงาม <laughs> ระวังจ้ะระวังนี่หนูได้
Ugly.
Beautiful.
หอม
หอม ไม่หอมเหม็น มันบ่หอมดอกจ้ะมันบ่มีกลิ่น ไปทางใดอีกระบาดนี่ เอาสีใดอีกเนาะ สีใดอีกฮะ มาพี่ มาพี่ฝรั่งมาพี่ คอม สีแดงกับดอกอ้วนดีเลยจ้าพุ่น สีแดงดอกอ้วนทวน ตุมุติมีอยู่แต่ว่ามันหัง มันหังบานมาแล้วมันไม่มีดอกตูม ดอกตูมบ่มี ไปใส่อีพอ
17.
<laughs> ให้17ดอกแล้วเที่ยวนับแต่ดอกไม้จ้ะ ควรไปคล้องไหนพี่น้อง ควรไปฟังพุ่นบ่จ้าบัดนี้เฮา ไปฟังพุ่นเนาะ
Mama! Ich bin weit entfernt von mir. Komm wieder.
เล็กน้อยฝรั่งก็เป็นตาฮัก ไปใส่บุจ้าเพิ่นเห็นบ่ เพิ่น ไปทางไหนบุนะ มื้อนี้อากาศเย็นๆแน่จักหน่อยจ้ะ แต่ว่าดีอยู่มีแดด ผู้น่ะงาม หามาเบิ่ง สีหยังเกาะสีโอรสบ่ สีส้ม ส่วนมากดอกตุ่มๆสิมีแต่สีเหลืองเนาะ เหลืองจ้ะเหลืองนี่ มันแดดจ้ะมันย้อนแสงนะจ้ะ ไปเบิ่งสีแดงนั่นอีกหนูมักสีแดงอันนี้มันงาม มันนั่งบานหมดล่ะ นี่แดงซุปนี่ทั้งดอกใหญ่ไหมจ้ะทั้งดอกใหญ่ทั้งงามคุณอ่ะ อุ้ย ตกใจหมด ทางนี้ทางนั้นมันย้อนแสงจ้ะทางนี้ เอาไหม ทิวลิป งาม ดอกบานพึ่งวึงพิงวิ่งอยู่ คุณน่ะ หาเอาจากดอกกันนะสิได้จากดอกบ่ เอาสีใดวันนี้พี่น้อง มันมีแต่ดอกมันบานไหมจ้ะ ไม่อยากได้สีแดงดอกบานทั้งหลาย อีก3ดอกก็ได้30แล้วจ้ะ งามบ่ คือเข่าเถอะดอกไม้ก็เลย เพื่อจะเอาบานๆเลย มันบานเลยจ้ะ What you think? ฮะ เฮ้ย มามามา มา
มา คุณมาหาฉัน
คุณมาหาฉัน เอา หนูว่าไดจอยสีแดง
ไม่มีสีแดง
เออไม่มีสีแดง เอาแบบใดล่ะ มันก็เถ่าเกินเนาะ
Here have one.
Yellow
Usually yellow.
สีเหลืองเหรอนี่นัว บ่ายมันออกเหลืองไหมนั่นสีเหลืองอ่ะมันปนกันอยู่แถวนี่นี่
Think maybe have red. This.
นี่เด็กอันนี้สีเอียงเนี่ย อ๋ออันนี้สีชมพู นี่จ้ะอันนี้สี ปาดเอาต่ำๆเพราะว่า ปาดเอาต่ำๆเพราะว่าการมันสั่นมันสิใส่แจกกันบ่ได้จ้ะ มาเลย จับเบิ่งก่อนให้มันคูก็ว่าเอา เอาจักดอกแล้วนั่นจ้ะเนาะเอาโลดเอาไปจักดอกนึง งามมันจ้ะเนาะ หนูมักสีแดงแต่ว่ามันทางกันที่จะดอกเทาๆ ไปต่อเฮา ไปต่อจ้ะพี่น้อง ได้บักลายนึง
Hmm.
ฮะ
Go there. You see have young.
ใส่
Here.
ยังก็จะว่าสีใดแล้วเนาะสีใดแน่ว่ามันบ่ฮู้จัก
But another have too old.
สองแถวนี่จ้ะสองแถวนี่สีอ่อนสองแถวนี่สีบ้านนี่บ่ทันได้บานกำลังตูมแต่เฮาสิเบิ่งบ่ออกว่ามันเป็นสีใดนะ สีใดนี่สีใดบุ
Hmm?
You walk same sis.
Me too.
We can cut. I want you see no see tut me.
Why you no work?
Can walk same sis.
Hmm.
โอ้สีนี่คืองามแท้จังเลยเบิ่งเนี่ยนี่มันนั่งอันขาเตี้ยโพดขามันเตี้ยโพดโอ้ยระเบิงเด็กหน่อยมาหาดอกไม้ซะเลยพวกนี้
Ah, have red young.
ใส่
Yeah.
Here red you sure? You sure red?
I'm not sure, but I think.
บอดอกใบมันเหลืองนี่นี่ too old ใบมันเหลืองมันบ่งามเออให้ยังปักหนูงามบ่จ้ะสีแดงได้อีกแล้วหนึ่งดอก
Hmm. Have 31.
สุดยอดโอเค
We must finish.
finish พะนะ
Yeah.
finish พะนะเขาคือว่า finish
ปะอะไรอะปะ
<laughs> รักพี่เสียดายน้อง จ้าพี่น้องขอบคุณนะจ้าสำหรับการติดตามคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนนะจ้าเด้อขอบคุณนะค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ